Rising up to the sky. I own the night.
จอดยังไงจอดจอด
ครับพี่
ไม่รู้นัดหรือเปล่า
ไอ้โบ๊ทจอดยังไงโบ๊ท
อืม
เรียบร้อยนี่ป่ะนิบรีเจ็คนิบ
เอา รีเจ็คดิพี่รออะไรไปพี่เอาเครื่องบินกลับมาให้ด้วยนะ
เอา เอา
เอาคือมันกลับมาให้ได้นะ
โอ้
เออ
อย่าหลงด้วยขอร้อง
พี่
ดูพิกัดดิพิกัดอยู่เท่าไหร่กันวะ
นิบนิบก้อนถ่านอย่าอย่าเอาไปอย่าทิ้งนะก้อนถ่านอ่ะหูหายากมาก
ก้อนถ่านไหนพี่
คือก้อน แร่ถ่านเนี่ยที่เป็นก้อนๆเนี่ย
ไอ้เคลียร์ก่อนอยู่เท่าไหร่อยู่พิกัดเท่าไหร่
อันเนี้ยนะ
เออ
ไอ้ยตอบด้วย
อ๋อครับพี่เฮ้ย
ตอบไม่ถูกเดี๋ยวพี่กงพิกัดเลยวะ
เออพี่พี่ใช้เซนส์พี่ดิ
เออ
เดี๋ยวกู reject เลยนะเดี๋ยวกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเอาเครื่องบินมาด้วยนะพี่
เยอะได้นุ่มนวลแล้ว
เอาพิกัดไปเร็ว
ได้นุ่มนวลแล้วครับ
เย
เร็วพิกัด็เฮ้ย
ด โคตรเท่
เนี่ยนุ่มนวลทุบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปั๊บเป็นก้อนมาเลยนิดนี่เอ้ยขุดเพชรแล้วก็ได้เนี่ยโอ้โหฮะ
เฮ้ย เฮ้ยพิกัดเฮ้ย
หาพี่
อะไรวิกงพิกัดอะไรไม่รู้
เออผมก็จำไม่ได้เหมือนกันพี่ไม่ใช่หรอก
เออจำไม่ได้
เออพี่พี่เอากลับมาเอง
อันนี้มีอันนี้มีแร่เพชรอยู่นี่นะ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามาสร้างของกัน
สร้างอะไรครับพี่
ก็เอา
อ้าวโบ๊ทดับบิน
อ่ะเฮ้ยพี่บินคนเดียวอะ
เออ
โอ้ยติดประตู
แย่จัง
วายวายไปแล้ว
อ้าวโบ๊ทเครื่องบินบึ้ม
อ้าว
โอ้โหนะทำเครื่องบินพัง แย่ว่ะ
จบแล้ว พี่โบ๊ทไม่ได้พังนะเนี่ย part เนี้ย
โอ้โหนะ
ใช่ แย่จริง
จ้ะ จ้ะกูขอพิกัดกลับบ้านก็ไม่ให้จ้ะ
<laughs> พี่
แย่แย่มาก
ก็เดินตรงมาอีกหน่อยนึงเองโห โหพี่
แย่จัง
เออใช่ไหมโหพี่
โหพี่โหพี่
โห
โห พี่
โหพี่แค่
เรียบร้อยเครื่องบินบึ้ม
แค่นี้พี่ก็ทำไม่ได้โหพี่
โอ้พี่ผมแค่ขับรถตามแท็กซี่อ่ะพี่โหพี่
<laughs> พาเลย นะครับ ตามพี่โบ๊ทไป พี่หมูตัวนี้มันบั๊กอ่ะมันบั๊กขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ย
ข้ามมันทิ้งเลยนิฟ
ใช่ไหมพี่ต้องฆ่ามันแล้วใช่ไหม
เออข้ามมันทิ้ง แร่สองร้อยกว่าชิ้นครับผมตรงนี้นะฮะ
อืมอืม เน้นเน้น เน้นเน้นเน้นครับพี่
อ่ะเนฟ เนฟมึงเลิกโหพี่กันด้วยอ่ะ
โหพี่
โอ้พี่ เครื่องบินเกือบพังพี่
<laughs>
พี่โบ๊ทไหนอะพี่โบ๊ทไปไหนละ
พี่ลงมาเหมืองแป๊บนึง
โอ้โหพี่ผมอันเนี้ยโหพี่จริงๆนะ <laughs> แม่งจะพังจริงๆอะพี่ นี่แต่
อะไรพังวะ
เครื่องบินอะเหลือหลอดโอ้โหนิดเดียวพี่
โห พี่เอาไม่ใช่ไม่มีด้วย
ไม่ไม่มีแล้วพี่ใจเย็น
โหยนัด
เออโหพี่นัททำไมพี่นัทเป็นคนอย่างนี้เนี่ย สรุปเราต้องลงเหมืองนี้ใช่ไหม
ไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เปล่าพี่มาเหมืองนี้พี่มาหาเนี่ยมาเอาถ่านก้อนถ่านไงสำรองไง
อ๋อถ้างั้นผมผมไม่ลงละ
เออ
ผมอยากทำไอ้ไก่ไอ้ไก่นั่นอะไก่ที่ผมเคยยิงไว้อะ
ไกลเลย ไกลแล้ววะ
มันมันชื่ออะไรวะ เหมือน
ไอ้ดิโดโดอ่ะ
เออโดโด้อะโดโด้พี่นะ
เออแต่เป็นมันคนละพันนะไม่ใช่พันโดโดนะ
อ๋อแต่
มัน
อ๋อ
คล้ายๆกันใช่ไหมพี่
พันเป็น มันเป็นพันธุ์ที่ดุกว่าเป็นพันธุ์กินเนื้อ
เออ ใช่ ตอนแรกผมโดนมันตบโลโลเลยตัวเนี้ย
อืม
แม่งไม่รู้แค้นอะไรผม
ดิฟ มันไม่ได้แค่นี้มันเป็นสัตว์กินเนื้อไง เฮ้ย
แม่งตบไปถึงปุ๊บโดนตบไม่ยั้งเลย แล้วอันนี้เป็นเครื่องอะไรอ๋อ ทำไมเครื่องมีลาย
เดี๋ยวหาลาปีนะครับผมมันจะได้แบบขี้เกียจขุดครับผมไม่ใช่หรอก
โอเคนี่เฮ้ยโอ้โห ของใครเนี่ยเก็บมาเรียบร้อยเลย
ถ้าเราเจอเพชรก็ดีครับผมจะได้แบบเอ่อใช้เครื่องขุดเพชรได้ดีขึ้นมากยิ่งขึ้น
เท่พี่เท่เท่เท่
โอเค
มือลั่นมือลั่น
จริงๆแต่ part นี้เราจะมาสร้างไอ้กรงไดโนเสาร์แบบเป็นกรงเหล็กครับผมเป็นกรงเหล็กที่แบบเป็นเป็นกรงแบบอะไรนะอัตโนมัติอะนะครับผมเป็นกรงที่แบบ
อืม โอ้ยยังไง
เป็นกรงที่แบบมันเป็นลวดอะลวดเหล็กอะที่ไม่ต้องใช้เหล็กค้าอะไรอย่างน้องไม่รู้แหละแต่แบบ รอครับผมรอพวกเราเก็บเหล็กได้เยอะๆกว่านี้ก่อนเยอะกว่านี้หน่อย
เท่พี่เท่
โหยไม่มีไม้ลงมา
โอ้พี่
โหยพี่โบ๊ท จบเลย
โอ้โหขี้ทำไมวะ
เออ
เอ้ยได้ทองเออดีมากทองเป็นก้อนนะผม
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เป็นเหล็ก
ผมแค่ขับขับตามแท็กซี่เองโหพี่
โอ้พี่ หมดยุคแล้วนะโอ้นัด
เออ
<laughs> ถ้าขายมาเริ่มมาโหพี่
จะมีใครอ่ะ
โอเคเจอแร่ใหม่แล้วครับดีมากอย่าใช้ละมุนสัมผัสขุดครับผม
<laughs> นี่
นุ่มนวล
โอ้ย
จะได้แบบไม่ต้องขุดแร่กันแล้วใช้เครื่อง ประหยัดเวลาสะดวกสบายเพราะต้องโกดสองถุง
หิวเลย พี่พูดเลยตอนดึกเนี่ย
อืม
หิวตลอดอันนี้แบบ
โอ้โหพี่
โอ้พี่
กูเริ่มจะเกลียดคำนี้แล้ว
<laughs> ไม่ติดจริงๆนะเนี่ย
เออ
นี่นะพี่แต่มัน
ไปมาพี่ก็ติดนะ
มันหิวจริงๆนะเออพี่ติดจากผมเนี่ย
พี่พี่จะโหพี่กับใครวะ
<laughs>
<laughs>
ผมผมได้ที่นี่แล้ว ได้ไข่มาแล้วทำไข่ก่อนดีกว่า
รู้สึกขาบอกเลยว่าหายไปนานมากนะครับ
มาก
คือแบบเรามัวแต่ไปทำโปรเจกต์วันพีซคือมันยังไงก็จบคือ ธุรกิจขาแบบเราไม่เล่นอะไรแล้วอยากให้น้องๆ request มาดีกว่าเนาะ
อืม request มาหน่อย
นะครับ
ไปครับ
คือแบบมันตันนะครับ
ไปครับ ตันตันนี่
มึงเล่นมึงจะเอาลูกซองเป่า
ไม่เล่นด้วย
แถวแถวพระโขนงอ่ะ
อืมไม่มาขอ
อ้านั่นมันคลองตัน
อืม
แต่ตอนนี้เสียงไดโนเสาร์ตัวไหนร้องดังเหลือเกิน
เนี่ยอยู่ข้างๆหูเหมือนกันตอน
ใช่ไหมพี่
คอยาวเลย
คลองตันคลองตันคล้ายๆเนี่ยน้ำไม่ไหลอ่ะ
นั่นน้ำตันพี่
เออ
แฮ่นั่นคลองนั่นคลองมันตัน
อ้าวเหรอ
อืม
เออนี่ไม่ไม่ได้เรื่องอันนี้
ผมพลาดพลาดพี่
ไม่ผ่านเลยเนี่ยไม่ผ่านขบวนการห้าดาวอะ
อืม แปลว่าไม่ได้คุณภาพใช่ไหมพี่
คล้ายๆขบวนการห้าสีอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ไปเรื่อยพี่ไปเรื่อย
ว้าวเลย เฮ้ย บอส
ฮะฮะ
ถ้ามาอยู่บนโลกไอตัวซอมบี้พิกมันเกิดได้ปะ
ก็ประตูวาร์ปไอ้นี่ไงพี่
ประตูวาร์ปไง
ไม่ได้ปิดไว้
อ๋อเออ
แล้วแล้วมันก็นั่งบนรถละ
โอ้ นิกโชว์ให้โหทีเลย
โหพี่ทำไมพี่ถึง
<laughs>
อยู่ไม่อยากจะพูด
แล้วมึงอยู่ไหนวะเนี่ยมึงเห็นอ๋อ
โอ้โหพี่ขับรถตามแท็กซี่มาเนี่ย
ยังไม่จบอีกเหรอ
เดี๋ยวพี่ผมผมขอฟักไข่ก่อนใจเย็นพี่อย่าเพิ่งยิงผมเลย ผมผมยืนฟักไข่อยู่นะตอนนี้ เออ
อุ้ยผมลงมาถึงวายหกแล้วครับ
เออ
โอ้ยวายหกวายหกโอเคโอเคโอเคเจอก้อน redstone
พี่
ฮะ ไหนร้องเพลงกูข้าวให้ฟังก่อน
โหพี่ นะพี่พี่หิวเหรอพี่
ร้องเพลงกูข้าวให้ฟังก่อน
ฉันขอรออ่อนวอนขอเธอเธออย่าไป
มันยิงกูก่อนวะบอส
เฮ้ยพี่ไข่ฟักแล้วน่ารักจัง โอ้ยน่ารัก
เพชรอยู่ประมาณวายสิบเอ็ดนะครับผม
มันมันชื่ออะไรนะดิวโดใช่ไหมพี่
ดูโดโดโด
โดโด
เอาเหรอพี่
ดิวโด
โอ้โห
เรื่องเลย
ใช้กับป้องบ่อยเลยสิดิวโด
โอ้ย กัดมันลูกพ่อ
โอ้โหนี่ใช้บ่อยนะพี่รู้สึกนี้แบบนี่กับป้องอ่ะ
อ๋อผมก็คิดว่าเออมันชื่อชื่อนี้จริง
ชื่อโดโด
ดิวโดเรื่อง
ดิวโด ดิวโดเราอาจจะไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรดิวโดมันเป็นเนี่ยผมน้ำที่มันขวดละห้าบาทนะครับผม
ๆนั่นมันดีโดพี่
ดิวโดจริง
อ้าวมันไม่ใช่ดีโดเหรอพี่
เออมันดีโดไม่ใช่เหรอ
มึง ดิวโด
ดีโด
มันมีดิว มันมีดิวโดกับดีโดดีดิวดิวโดอ่ะ
ดี
ดิดิวโดจะขวดขวดใหญ่
อ๋อแต่แต่ดีโดนี่น้ำส้มขวดเล็กๆใช่ไหมพี่
เออ ใช่ใช่ใช่
เออ ตายเลยกู
มันเป็นน้ำสมัยก่อนเลยแบบโอ้โหโคตรโคตรเก่าอ่ะ
โห นานมากพี่
ใช่
พูดเลยว่านานมาก โหแต่ตอนเนี้ย
ก็บอกเพชรมีวายสิบเอ็ดทำไมเรายังมาขุดอยู่วายอยู่เนี่ย
พี่โบ๊ทก็ขุดแร่ไปผมก็ฟักไข่ไป
พี่ขุดจนพี่ขุดจนแบบเป็นล็อกอะล็อกเนี่ยหกไปหกอ่ะอีกหกบล็อกก็คือ ตันแล้ว ถ้าลงตรงนี้ไหมครับไม่มีอากาศหายใจเนาะแบบเฮ้อเฮ้อชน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 จนตายอะไรเงี้ย
โคตร ผมผมทำเพิ่มต่อยหน่อยดีกว่า เพิ่มเพิ่มดิวโด
โอเค วาย สิบเอ็ด
โหดดิ
ดีโด
อ้าวเหรอพี่
วาย สิบเอ็ด อ๋อนี่ครับผม
แม่ม
ผมผมไม่รู้ไงว่ามันชื่ออะไรโธ่
โหน้อง
โหพี่
เฮ้ยพี่เจอฟอสซิลเรียบร้อยฟอสซิลใช้ละมุนสัมผัสขุดครับผม นี่ไม่ต้องจะได้แบบไม่ต้องไปนี่แล้วไม่ต้องไปขุดกันเองแล้ว ให้เครื่องหาให้เลย
เอาว่ะ เฮ้ยเท่
โอ้โห
เท่จริงจัง นี่มันเอ้าวางผิดช่อง
สุดยอดอ่ะ บอกเลยกล้วยแขกครับผม
เฮ้ย วางผิดช่อง
ตาเพชรก็จะหายากไปนะครับผมบอกเลยว่าหายากมากเพราะเรามีไฟมันเดียวเราแบบ การหาต้องแบบปักขุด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 ปัก
อ๋อ ไม่มีน้ำ ก็ว่าทำไมถึงว่ามันไม่ไอ้นี่ทำเครื่องให้
โอเคเจอ redstone ครับดีงาม
โอเคพี่ครบหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยว มันไอ้นี่เยอะเกินอ่ะเนื้อมันเยอะเกินอ่ะเดี๋ยวผมว่าผมจะทำให้มันเป็น
ตอนนี้หาแร่ได้เยอะนะแต่แบบตอนนี้ไม่ไม่มีแต่ไม่มีอย่างเดียวไม่มีแร่นี่เว้ย
หลอดอ่ะ ไม่มีอะไรพี่
ไม่มีแร่ไม่มีแร่พวกแร่สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเจอฟอสซิลแล้วครับผม
นี่ไงไม่ออฟเมียม
ไม่เอาไปเป็นก้อนดิ
เออก็เป็นก้อนไง
เป็นก้อนเลยพี่
เออ
ดับเหลวใช่ไหมพี่
อันเนี้ยดูอ่ะอ่ะดู
ไหนพี่
แปลว่าเฟิร์สเฟิร์สไปหามาใช่ไหม
เออว่ะ เออมีเป็นก้อนจริงว่ะ แต่ว่าไม่มีดับเหลวเสียใจเลย
เดี๋ยว
นี่มุกใช่ไหม
เหลว เหลวเหรอเหลว
โอ้ย
นี่มุกใช่ไหมนี่
ใช่พี่
เมื่อกี้มุกใช่ไหม บอกพี่ที
ใช่ โดนยิงตายเลย เนี่ยพี่ก็เป็นไส้เงี้ย
ทำไมอ่ะ
นั่นแหละนั่นก็เป็นไป
ทำไมอ่ะ
ครับพี่
เป็นยังไง
ถ้าอยู่ในวัน
โอ้โห
ถ้าอยู่ในวันพีชนะกูจับบีบหัวใจแล้ว
บีบใครบีบใครบีบใคร
แหม แหมกินผลที่กูอยากได้ไปแล้วพูดถ้าเป็นพูด
เดี๋ยวก็โหพี่เลย
โอเคเราจมน้ำจมน้ำตายเหรอผม
ครับพี่ ตรงนั้นมีน้ำด้วยเหรอ
ใช่พี่จมน้ำตายแล้วห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กำลังออกบิน
เดี๋ยวพี่
อ้าว
โอ้โห
อันนี้ไม่มีใครรู้เลยซีรีส์อะไร
<laughs>
เสียงแบบ กระพืออะ
แน่นอนขึ้นอวกาศขึ้นอวกาศไงก็ต้องมีกระพือบ้าง
ก็คือ
นี่ได้แล้วผมเดี๋ยวเราได้นี่ไงได้ฟอสซิลมาเอาฟอสซิลนะครับไปยัดลงเครื่องนะครับให้เครื่องเราเดี๋ยวขุดฟอสซิลขึ้นมา เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสียแรงเสียงานเสียการ
โหพี่
โหอะไรฮะอ่ะน้องหัวน้องน้องหัวอะไร
ไม่ไม่โหแล้วพี่
ฮะ
มึงมึงมึงโหอีกแล้วเหรอมึงมึงโหอีกแล้วเหรอ
ไม่โหแล้วครับไม่โหแล้ว โอ้ย ตายเลยกู โหเลย
แล้วก็หาเหล็กครับเฮ้ยเหล็กที่นี่หาหมดแล้วมั้งใช่
เก็บก่อนเก็บ ดี เอ็น เอ ก่อนเยอะเหลือเกิน ไข่เขาไม่ค่อยเก็บกันวะ
แล้วก็อีกหนึ่งใช้แร่นี้โอเคออส โอเคแล้วก็
เดี๋ยว เก็บเครื่องบินก่อน
สตาร์ทครับผม เรียบร้อย redstone แล้วหนึ่งอันนะโผล่หัวขึ้นมาแล้ว
แถวนี้จะมีออสเมียมเหรอไม่น่ามีหรอ
นี่ ออสเมียมกูได้มาแล้วไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าในนี้ในที่ถ้าเอาวางที่เนี่ยไม่น่ามีหรอก
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยกูไม่ได้นี่กูได้อันนี้มาเนี่ยนัดเนี่ยที่กูมาขุดเนี่ยมันเป็นไอ้นี่ไง ไอ้ย่าเออร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ๋อ เอาขึ้นไปเก็บเลย
นี่ผมผมฟักไข่อย่างเดียวนะเนี่ย โคตรเทพ
ผมเอาขึ้นไปผมเอาขึ้นไปข้างหน้าครับผมนี่ แล้วก็สตาร์ทครับผม สุดยอดจังเลยเฮ้ยพวกไอ้แร่ไอ้แร่แร่เป็นก้อนๆเนี่ยอย่าไปใช้นะเอาเก็บไว้หาของ
ได้พี่ พี่นัท
โอ้สุด
อีกแล้วเจอคาโน่อีกแล้ว
ฝากฝากงานนี้หน่อยพี่ถังน้ำเติมน้ำให้หน่อย สุดยอดไปเลยพี่
อ่ะ ตอนแรกมันเป็นอมตะอยู่ทำไมมันไม่เป็นแล้ววะ
อ้าวหมดแล้วพี่อ้าว พี่ทำพังแล้วเนี่ย
โอ้โห
เรียบร้อยโอ้ พี่ ผมตายรัวๆเลย
อะไรอะไรที่จะความรุนแรงกับน้องกับน้องนี่ไงได้มาเสียแล้วโอ้โหมันต้องไปหาแล้วฟอสซิลฟอสซิลเนี่ย โอ้โหนี่เรายัดเหล็กลงไปเอาเอาเหล็กลงไปนะครับผม
ผมเสียใจ ไม่ยิงผม
นัดไหนอะไอ้แร่ออสเมียมเป็นก้อนอยู่ไหนอะ
โอ้
อยู่เป็นก้อนอยู่ในคลังเลย
เออ ได้เกิดในบ้านเลยกู พี่อย่ายิงผมที
ครั้งไหนอะ
เออไปหนึ่งกำลังเอาลงมาให้ เอาไป
ไหนวะ โอเคสวยงาม โหยมึงมีน้อยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ขอร้องขุดขึ้นมาอย่าขุดอย่ามาเป็นก้อนนะ
อืม
ไม่บอกว่า
ทำไมอะพี่
ต้องมานั่งวางทุบวางทุบกันอีก
อ๋อ
เพราะทุกอย่างมันก็เป็นก้อนหมดแล้วไง
โอ้ยเสียงทีเล็ก
เฮ้ยถ่านมาเป็นก้อนว่ะชิบหายแล้ว
อ้าว
เออ
ชิบหายเลย ยังพี่ก็ใช้ pickaxe อันอื่นมาขุดแทนดิพี่
เอาไม่ใช่แต่มันวางเป็นมันวางเป็นลูกมันวางเป็นไอ้นี่ไม่ได้ถ่านหินไม่ได้อะ
อ๋อ กินสิลูก ไอ้ดิวโดเอ้ย กินกินเข้าไป เออว่าไม่กินแล้วพี่ไม่เอา
นี่ครับมันวางไม่ได้ครับนะครับก็ทำให้เราแบบ เรา ไม่มีเนี่ย ถ่านถ่านเลขอะไรวะนัดถ่านถ่านก้อนอะถ่านก้อนเล็กเลขอะไร
อืม ไม่รู้อ่ะ
อืมฟักไข่ฟักไข่ฟักไข่
เรียกอะไรวะถ่าย
สองหกสาม
สองหกสามโอเคฮะลอง search ดู หายได้ไหม เอส ไอ ดี
อยากยิงว่ะ
มันว่างเปล่า
ยิงตัวอะไรดี มีตัวอะไรให้ยิงบ้าง อู้ สนุกอยู่คนเดียวคนอื่นเขาไปหาแร่กัน นี่ยิง creeper ยิง creeper เฮ้ยยิง นี่โอ้ย
สตาร์ทครับดูแล้วมันจะได้น่าจะไม่ได้หรอกนะครับ
โอ้ย ตกใจ
เป็นเลขชื่อเทมไม่ได้แบบถ่านเป็นก้อนมาใช้แล้วมาวางมามาทุบเอง ก็ไม่เป็นไรหรอก
อย่าพี่อย่าเพิ่งยิงผม ไข่ไข่กำลังฟักพี่ใจเย็น
<laughs>
พี่ต้องใจเย็นๆก่อน อ้าวล่วงตาย
เนี่ยปล่อยครับผมปล่อยมันขุดไป จริงๆ part นี้ไม่มีอะไรมากหรอกผมมาลึกมา
อ๋อ
เออ
ระลึกถึงความคิดถึงก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไป
มาเรื่องความคิดถึงของจุลศิษย์
ใช่อย่าง part หน้าเรามาสร้างของจริงแหละเพราะเราต้องรอเหล็กนะครับ
ฮ่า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 
ใช้เหล็กเยอะมาก เหล็กเราไม่น่าจะพอ นะครับเหล็กไม่น่าจะพอจริงเหล็กน้อยเราไปทำลูกกระสุนทำปืนหมดละ
ไป มือลั่นพี่มือลั่น
นะครับ
อย่า
โอเค
อย่ายิงผมเลยพี่โอ้ย
part นี้เรามาให้อาหารไดโนเสาร์กันก่อนแล้วกันเนาะมานอนกันก่อนมาทุกคนมา
มามามาพี่
เช้าให้อาหารไดโนเสาร์เดี๋ยวเราค่อยจบ part นะ part นี้เรามาบอกว่าเรากลับมาแล้วเนาะเดี๋ยวเรา part หน้าเดี๋ยวเราจริงๆอะเราอยากทำ
มาแล้ว
part นี้นะไอ้พวกกรงลงเหล็กแต่มันรู้สึกว่าเหล็กมันเยอะมากมันต้องรอเครื่องขุดแร่ขุดขุดให้ให้มันให้มันหมดอะ
มันต้องรอนานหน่อยใช่ไหมพี่
โอ้โหไม่ละไม่นานหน่อยวะนานมากอะ
นานมาก
พี่ยิงมันพี่เอ้ยพี่โหดโหดโหด
มันต้องรอนานมากเลยแบบโอ้โหกว่ามันจะกว่ามันจะแบบ
ไม่ยิงว่ะ
กว่ามันจะได้แบบสามสี่ร้อยชิ้นอะ
โหพี่นานอยู่นะ
โอ้โหไม่นานธรรมดา
โคตรนาน
โคตรของโคตรของสับปะรดโคตรของโคตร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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เยอะเยอะ
ของโคตรของโคตรของโคตรแบบโคตรมหาแบบมหาสุดโคตรโคตรโคตรแบบโคตรเศรษฐีอ่ะ
เออ นานไปพี่
ไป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 เรากลับกันดีกว่า
<laughs> ผมไปละ
ไม่มาหาอาหารให้ไดโนเสาร์ไงผมเป็นคนรักสัตว์ไง
เฮ้ยโบ๊ทนั่งซ้ายมี
อ๋อ
เรายิงมันดิเรา
โอ้โห
ลูกกระสุนหมดเหรอ
ยิงมันอื้อ
ตาย อืมกูกูตาย
ใช่
เฮ้ยกูยิงซอมบี้นะเว้ย
ตูมาล่าตูมาล่าหมูไงเพราะตูต้องไปให้ทีเล็กตูไง
ตาย
กูรักลูกไงเขาเข้าใจ
ไก่ไก่ผมมันไม่กินเนื้อพี่
มันให้ไปแล้วอ่ะ
ผมให้เนื้อมันแล้วมันไม่กินนะไก่ผมอะเสียใจ แล้วใครเขายิงอะไรตกใจหมดเลย ไปพี่
ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบทำมาโหยบินทำมาหากินตามภาษานัดเอ่ย
เดี๋ยว ไม่เกี่ยวอะไรปะ
เขามีแต่ไก่เอ่ย
อืม
โอเคมาลูกมา
นี่ เอา
พ่อเอามาให้แล้วลูก
ไอ้บอส
เอาจากตรงนี้ด้วย
ว่าทีเล็กมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ
ตัวมันทะลุมาแล้วอะพี่
หัวมันก็เกินมาแล้วเนี่ย
กินไปลูก
<laughs>
ใครตัวไหนอะ
ทีเล็กเนี่ย
ทีเล็กของพี่อะ
เรียกใครอะ
มึงอ่ะ
ของพี่นั่นแหละ
ไหนวะเพื่อน
เนี่ยมึงดู
ตัวมันทะลุทั้งหัวแล้วนะพี่ โอ้พี่เหยียบไล่พัง เห็นเลย ต่อหน้าต่อตา
นัด
อ่า น่าเรียบร้อย โดนเหมือนผมเป๊ะ ไม่ต้องสงสัยเลยโดนอะไร
เนฟลูกมึงไม่ลูกเองเยอะเลยเหรอเนี่ยกรงเนี้ย
เยอะพี่เนี่ยกำลัง กำลังเอาซีดมาให้นะพี่
เนี่ยพี่ให้ซีลูกพี่เนี่ยเต็มหมดเลย
แป๊บนึง
เดินไปแบบ ไม่ได้ซีกลับมาแบบ ซีหายไปไหนหมดวะ
อืม
ซีหกซีกองหนึ่งไม่พอบอกเลย
โหพี่เยอะเกินอะ เราเลี้ยงกันเยอะมาก
นัดลูกเองกินอะไรยัง
ฮะกินแล้วให้ไปแล้ว มีแต่เนื้อกับเนื้อลูกฉัน
โอ้เนื้อ พี่สิ้นเปลืองอะ
โอ้โหพี่โยนเนื้อสุกแบบ โยนไปแบบกลับมาเก็บแบบหาไม่เจออะ
ไก่กู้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 
ทีเล็กทีเล็กจะบ้ากินเลยขนาดนี้ครับโยนไปให้หมดทั้งกองเลยอะอ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าว
อ่ะอ่ะทั้งกองเลยกินให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราค่อยไล่เก็บทีหลังครับ
เฮ้โย
หมด บอกเลยว่าหมด
เฮ้โยมากินแล้วโย
โอ้โหโยนไปสี่สิบเลยโยนไปสี่สิบกว่า นะครับเหลือ
เหลือก็มาอะไร
เหลือกประมาณสามสิบสี่
โย อย่าน้อยใจดิโย เฮ้ยกินกินกิน
เมื่อกี้โยนไปสิบแปดโยนไปแล้วผมสะจากสามสี่เหลือสิบเจ็ด
พี่
โยนไปปั๊บไม่ได้กลับมาสักอันเลย
<laughs> ก็พอกันเลยสี่สิบอันเกลี้ยงเลย
ของพี่เยอะไปอ่ะ <laughs> เฮ้ยของผมหกสิบสี่ก็จะหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห สี่สิบอัน
โคตรโหด
เกลี้ยงครับ
กูว่าเราต้องทำฟาร์มหมูหรือทำฟาร์มหาเลย
เออ
อิ่มแล้วใช่ไหมเฮ้ย
พัดหน้าขอเพียงจะทำโคทำฟาร์มหมูแล้วกันครับผม
ลูกผมอิ่มแล้วอะพี่หมดกองเดียวเอง
เอ้ยแล้วตรงนู้นมันกรงใครวะใครเขาไปทำกรงอยู่นั่น
เดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มหมูอัตโนมัติแล้วกันกงไอ้เฟิร์สกงไอ้เฟิร์สเปิดไปแล้วสอยแล้วก็ตาย มันไม่เข้ามาทำซีรีส์เลย
เออ
โอเคผมพาได้เดี๋ยวเรามาทำกรงหมูแล้วกันเนาะตกลงว่าได้ได้ละกรงหมูกรงวัว
แล้วก็
เออ
โหแบบหายหมดเลยมันอย่างนี้ทรัพยากรเราหมดบ้านแน่
ตายพี่เราต้องฟาร์มใหม่
ถ้าไม่ทำฟาร์มเนี่ยหมดแน่
โอ้โห
เสียงทีเล็กพี่นี่โคตรดัง
แล้วกินพวกต้นไม้ไหมแบบ
เนี่ยมาดูนี่ดิ
กินไหมลูกพวกต้นไม้อย่างเงี้ย
ไหนพี่ ไหนไหน
มึงดูลูกลูกมันโตไม่เท่ากัน
เออผมก็เป็นพี่
ลองมาบินเลยนะ เห็นไหม เออแม่งโตไม่เท่ากัน
ใช่พี่ ของผมก็โตไม่เท่ากัน
ลูกใคร
อืม
ไอ้ลูกพี่นัทเนี่ย
ยังไม่ถึงวัยไง
ไก่ผมอะไก่ผมก็ตัวเล็กบ้างใหญ่บ้าง กินบ้างนะลูกโอ้ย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 เกือบ
เออ
อ้าวบายพี่ <laughs>
นี่เอานั้นด้วยอะไรอ่ะ
เป็นลมเป็นลมแดด
มึงยังจะถามอีกเหรอ ฮะยังจะถามอีกเหรอโอ้โห
ยิงไกลจังวะพอลูกซองยิงไกลมันไม่แบบกระจายอ่ะ
อืม
<laughs> อ้าวหลับ <laughs> เดินออกบ้านก็หลับ อ๋อยิงกันแล้วยิงกันแล้วอ๋อ
ลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมดใจเย็นเพื่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะกูค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกันเพื่อนโอ้โหเหมือนโอ้ ลูกกระสุนหมดไง
โอ้ย
อืมอืมอืม
ไอ้นี้
หลอยหลอยหลอย กินกันกินกัน พี่ เหมือนอ๋อ
เก่งแค่เก่งแค่ลูกซองอ่ะเก่งแค่ลูกซองแต่ก็ยิงไม่แม่นหรอกนั้นมึงอ่ะมึงแบบกะแบบสาดมั่วไง
อ้าว หลับ
เอ้ย
นี่ไงแม่นมาก
เออ เออสุดยอดมากนี้
<laughs> ผมเนี่ยเฮ้ยพี่พี่เราพวกกันพี่นู่นนู่นนู่นประตูบ้านนู่นพี่ เอาดิเอาดิอ๋อ ยิงยัดประตูไว้พี่ยิงยัดประตูไม่ให้ออกมา พี่แต่พี่นัทไม่ออกมาแล้วอ่ะ
ปล่อยไปเถอะโอเคครับผมแล้วเจอใหม่
ไป จบ part ด้วย
part หน้านะครับผมนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ผม สวัสดีครับไม่ได้ออกมาหรอกเพื่อน
แลกกันเฉย
หายไปแล้ว
เออ
โอ้โหไม่ยิงหรอ
พี่ผมอ้าว <laughs> โอ้ย
โอเคผมสวัสดีผมสวัสดีครับ
ไปเลยครับ
Now I'm on the outside.